เพื่อนผมเหมือนเดิม
ใช่ ผมคือเพื่อนสนิทของเขา ในเกม
ใช่
เราเป็นเพื่อนคนเดียวที่เล่นเกมกับเขา
สวัสดีนะครับ
เพื่อนผมอัดอีกแล้วแต่ผมอะลบ Roblox ทิ้งไปแล้วนะครับ นี่คือวันต่อมานะครับ
อันนี้คือวันต่อมานะครับ
ใช่ครับ
ที่ผมจะมาอัดมา
ใช่ครับ แล้ววันต่อไปผมจะต้องอัดตอนบ่าย 3เพราะผมต้องเรียนออนไลน์กันใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเราก็ไม่ได้
เราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก ก็แค่
ใช่
เอาหมัดเหยียบๆต่อยหน้ามัน
อย่าห้าวไปเพื่อน เพื่อนนายอย่าห้าว
ทำไมอ่ะ
โอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชม เพื่อนผมมันห้าวเกินไปแล้ว โอ้โหคนส่งบัตร
เดี๋ยวผมจะแบบ ถ้าพ่อผมอยู่อ่ะ ผมก็จะอันนั้นมาด้วย ผมก็จะเชิญมาด้วย ถ้าพ่อผมไม่อยู่ ผมก็ไม่เชิญ
เอาสูงสุด
ถ้า พ่อผมออนอยู่นะ
เพื่อนเราจะได้ที่เล็งแล้ว
แป๊บนึงนะครับ ผมก็เติมนะ
เพื่อนมัน
ดูหลักฐานดิ หลักฐานยังอยู่อ่ะ เขาออฟอ่ะ
เกมนี้เราไม่ได้
เขาเติมจริงนะ
เรา ใช่
<laughs> เขาเติมจริงนะ
หลักฐานยังอยู่เลย
อันนี้ผมเติมจริงนะ ผมบอกเลย หลักฐานยังอยู่ด้วย
ใช่ หลักฐานเพื่อนผมยังอยู่แต่ผมก็ไม่เติม เพราะผมเป็นสายฟรี
ผมเชิญเพื่อนผมไปละ
โอเค เราปิดไมค์ปิด
ปืน
ไมโครโฟน ให้หมด
นี่ครับ ทุกคนได้ปืนนี้กันหรือยังที่ได้อะผมเนี่ยที่เล่นขอออมนะ ผมยังไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ คนอื่นเขาน่าจะได้กันไม่กี่คนหรอก เพราะมันเพิ่งอัปเดตมา
ใช่ ผมก็ยังไม่ได้นะ แต่วิกเตอร์ผมมีแล้วอ่ะ ตอนเล่น ผมชอบเล่นวิกเตอร์คู่นะ มันสนุกดีอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ฮะ
กดก่อนเพื่อน
โอเคเดี๋ยวผมขอไปเล่นตาหนึ่งนะ แล้วพอตาหนึ่งจบปุ๊บ เดี๋ยวผมก็ไปอัดพรุ่งนี้นะ
ใช่ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเผื่อไว้วันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะ
อัพคลิปทุกวัน
ใช่ผมจะอัพคลิปทุกวันนะครับ แต่จะอัพคลิปหลังบ่าย 3ทุกวันนะครับ เพราะ
ใช่ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์
ผมต้องเรียน ถ้าเสาร์อาทิตย์เราจะลงตอนเช้าๆเลย
เช้าๆแล้วก็บ่ายๆมาแล้ว
แล้ว
ผมโชว์ฝีมือผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก
เพื่อนผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก ก็แบบ หัวทุกนัดอะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก แค่หัวทุกนัด
ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก แล้วเนี่ยผมตายละ มา
ผมก็ไม่ได้เก่งเท่าเพื่อนผมหรอกเพื่อนผมเขาเติมไง
ผมเอาจริงละ บักกี้วอร์ม เล่นหมัดแม่งเลย
เพื่อ ผมก็จะแตกแล้ว
หัวไม่แตก
มาเลย โอ้โหกระสุนเหลือหนึ่ง
โคตรดีอ่ะ
ใช่หมัดผมก็มีนะครับ แต่ผมไม่อยากใช้อ่ะ
หน้าไม้ผมก็มีนะ
ผมก็มี
มันเล่นยากนะหน้าไม้ใช่ไหม
ใช่ มันแรงอ่ะ แต่มันก็เล่นยาก
แต่ท่านผู้ชมไหมนะ
ใครดูนะครับ
ผมพูดแต่ท่านผู้ชมก็ไม่ได้ยินผม ท่านผู้ชมก็ตอบไม่ได้ แต่ผู้ชมไม่ได้ยิน
แต่ก็ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้แล้วกันนะ
ตอบในเมนต์แล้วกันนะครับ อันนี้ผมเอาจริงจังแล้วนะ
แต่ผมก็เอาจริงจังที่สุดแล้ว ก็ร้านล่ะ
เฮ้ยล้าทำไมอ่ะ
เวลาอัดไม่ออก
โอ้โห เพื่อนเรากระสุนหมด
ไม่หรอก
โอ้โหเหลือ11นัด11มาเลย เรียบร้อย ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกครับ
เพื่อนผมไม่เล่นนินเกียวอะโคตรกาก
เรียบร้อยครับ เดี๋ยว
กลายเป็นโกโก้ครั้นเลย
ผมต้องใช้อาวุธใหม่แล้วนะ
เออ
ผมใช้ได้ทุกปืนครับ
ผมก็เล่นได้ทุกปืนนะแต่ปืนที่ยากๆผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นนะ เพราะมันยาก
เอื้อเพื่อนเราตาย
ไม่เป็นไร แล้วก็
เราเพิ่งตายครั้งแรกเลยนะแบบเนี้ย
ไม่เชื่อว่าผมมาตายที่โอ้โหทำไมโทรศัพท์ผมค้างเนี่ย โทรศัพท์แม่งโคตรกากเลย
โทรศัพท์เขาเรียกว่าโทรศัพท์ดี จะบอกว่าโทรศัพท์กากก็บอกว่าโทรศัพท์ดีมันได้มีแรงฮึด
โทรศัพท์ดีมาก
โทรศัพท์จะได้แบบ ระเบิดเครื่องป้างไฟหายหมดเลย
ถ้าระเบิดไฟหาย
เรียบร้อย
วิดีโอที่ผมอัดมาแม่งก็หายอ่ะ แล้วแม่งเพื่อนแม่งก็ล้าดอ่ะ
พวกคนมันชอบล้าดอะมีเรื่องปะ
กากไง จะวิ่งไปไหนฮะ
<laughs> บอกอะไร
ไม่ได้มองเพื่อน
ไม่ได้มอง
ยิงหมัด ไม่งเลย
หมัดผมก็มีนะไม้ผมก็มี
เออกากว่ะ เพื่อนผมอะโคตรกากเลย
เฮ้ยอย่าว่ากันในนี้สิเพราะว่ากันธรรมดาเนี่ยผมไม่ว่าแต่ถ้าว่าออกสื่ออย่างเงี้ยผมว่า
เพื่อนผมแม่งกากว่ะแม่งขี้ล้านอะ
ผมไม่ได้ขี้ลาด
โอ้โหไม่ขี้เพื่อนผมไม่ล้าเลยใช่ป่ะท่านผู้ชม แม่งคนเก่งทุกตัวไม่สนกันมาไม่ไงเพื่อน เพื่อนผมแม่งโคตรกากเลย ผมยังไม่ได้สักคิวเลยนะท่านผู้ชม
<laughs> เพื่อนทำไมเหรอ
ยังไม่ได้สักคิวเลย
โอ้ยผมได้ไป10 กว่าคิวแล้วท่านผู้ชม
ยังไม่ได้ไป31คิว ไอ้หน้ามันขี้ล้าท่านผู้ชมไม่ต้องไปเพิ่มเพื่อนไม่หรอก
เออเพื่อนกับผมก็ได้
ผมชื่อ NS นะในเกมอะ NS
2 2 9 2 2
22922 ไปแอดให้ผมได้นะครับผมรับตลอดนะ
ใช่ผมก็รับนะแต่ผมไม่รับคนไม่ดีนะครับ
แต่ผมไม่รับท่านผู้ชมดีกว่าเพราะว่าเพื่อนผมเต็มแล้ว
ผม ถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะให้มาเพิ่มเพื่อนกับผมนะครับเพราะผมมีเพื่อนมาแล้วผมว่าไม่ค่อยมีเพื่อนเลยในเกมนะครับ
สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันวันหน้านะครับสวัสดีครับ
เจอกันวันหน้าคืออะไรวะ